บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่สวยมากๆเป็นรถที่สวยมากๆจะเห็นได้ว่ากันชนหน้านะครับกระจังหน้ารวมไปถึง ตัวครอบฝากระโปรงหน้าตกแต่งมานะครับ SMT นะครับโลโก้ สวยนะครับโลโก้เท่นะฮะไม่เหมือนใครนะฮะแบบ ABS นะครับ จอหน้าจอหลังมีให้ครบนะครับเพราะรถคันนี้เจ้าของเก่าเขาก็มีลูกส่งลูกไปโรงเรียนเหมือนกันนะฮะเพราะนั่นเองอุปกรณ์ความบันเทิงทีวีหน้าทีวีหลังกล้องหน้ากล้องหลังมีมาให้ครบ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ TOYOTA COMMUTER 2.5 ปี 2011 นะครับเป็นรถสุด VIP นะครับเพราะคันนี้ตกแต่งมาเป็นรถ ผู้ใหญ่นะใช้มานะครับบอกเลยว่าท่านใดหาอยู่นะฮะ รถตู้ที่ราคาไม่แพงนะบอกเลยว่าคันนี้นะฮะ2005 D4D คันนี้น่าใช้มากๆนะครับเดี๋ยวผมมาไปดูท่านเห็นแล้วครับภายนอกนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูด้วยเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูด้วยว่าเป็นอย่างไรนะครับแต่บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่สวยมากๆเป็นรถที่สวยมากๆจะเห็นได้ว่ากันชนหน้านะครับกระจังหน้ารวมไปถึง ตัวครอบฝากระโปรงหน้าตกแต่งมานะครับ SMT นะครับโลโก้ สวยนะครับโลโก้เท่นะฮะไม่เหมือนใครนะฮะมีกันชนด้านหน้าด้วยนะฮะมี กันชนสเตนเลสด้วยมีครอบ ก้านปัดน้ำฝนมาด้วยเพิ่มความหรูหรานะครับเพราะในคันนี้ มีเอกลักษณ์นะครับตกแต่งสวยงามนะฮะ จะเห็นว่าห้องผนังห้องเครื่องเดิมๆจากโรงงาน น้ำยาหม้อน้ำจะเป็นสีแดงอยู่จากศูนย์นะครับมาตรฐานอุตสาหกรรมสติกเกอร์ นะครับ รหัสสินค้าน้ำยา 134A นะครับสติกเกอร์ต่างๆยังเดิมๆจากโรงงานอยู่เลยรวมไปถึงน็อตฝากระโปรงนะผู้ชมครับยังไม่เคยขยับนี่บ่งบอกได้ว่าคันนี้ไม่เคยชนซอกประตู ซอกมุม ห้องเครื่องนะครับด้านขวามุมห้องเครื่องด้านซ้ายนะครับสวยงามเดิมๆดูง่ายนะครับผู้ชมครับคันไหนที่มันมี กระแทกมานิดหน่อยพูดง่ายเพราะว่าหน้ามันสั้นอยู่แล้วพวกนี้ดูตัวเนี่ยตัวเสียบ ค้ำฝากระโปรง กิ๊บยังอยู่ไหมความเรียบร้อยของซอกเหล่านี้นะครับรอยซีลกาวต่างๆมิดอาร์คยังเดิมๆไหมบอกแล้วว่าคันนี้ ด้านหน้าสวยมากเดิมไม่มีอุบัติเหตุ 100% confirm นะฮะด้านหน้า ต่อมานะครับความเป็น VIP ฮะ VIP ล้อแม็กนะฮะคันนี้ใส่ล้อแม็กของ Fortuner มานะครับ Fortuner โฉมแรก Vigo โฉมแรกล้อแม็กอย่างนี้ นอกเหนือจากนี้นะครับมีม่านมาให้นะครับผู้ชมครับมีม่านรอบคันเลยม่านกันแดดนะครับรวมไปถึงจอด้านหน้า มีจอมาให้นะครับจอด้านหน้า ด้านหลังเนี่ยโหยิ่งสุดอลังเลยนะครับมาพามาดูด้านหลังต่อทีนี้น้องบิ๊กเปิดด้านท้ายฝาท้ายหน่อยจะได้มีแสงหน่อยนะ พามาดูด้านในครับ ด้านในคันนี้ VIP เต็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะคู่หน้า VIP สุดๆนะครับเบาะคู่หน้าคอนโซลหน้าด้วยนะครับคอนโซลหน้าด้วยมีเครื่องเสียงมีอุปกรณ์ให้ครบเลยนะฮะด้านบนก็ตกแต่งมาครบนะครับเป็นแอร์ไมโครบัสนะครับเครื่องเสียงระบบไฟต่างๆทำมาเต็มระบบเลยและที่สำคัญนะครับเบาะด้านหน้าคู่หนึ่งด้านหลัง3ครับ VIP ครับไหมฮะ ข้างหลังนั่ง5คนก็พอนะครับเพราะเป็นรถ VIP สุดๆสำหรับคันนี้อ่ะพี่เอครับน้องบิ๊กให้พี่เอพา ดูหน่อยว่าเวลาขึ้นไปข้างหน้านอกจากจะนั่งหันหน้าไปทางเดียวกันแล้วนะครับท่านยังสามารถหันหน้า ไปด้านหลังได้ด้วยนี่มันเท่ตรงนี้แหละนี่ พับบอลลงอีกเนี่ย ตั้งโต๊ะตรงกลางเนาะเอาผ้าปูไปที่นี่เนาะ ผ้าปูไปอย่างนี้นะครับไม่ใช่จะทำอะไรนะกินข้าวนะฮะนะเป็นรถครอบครัวได้เลยนะครับ นะฮะเห็นไหมสามารถปรับเบาะเอา ไม่มานั่งตรงนี้เลยจะขยับง่ายโอ้นั่นเห็นมันเฮ็ดโซ่ให้เบิ่งแล้วเห็นบ่ ปึ๊บ ทำไมไม่ล็อก ล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อยนี่ผมชอบตรงนี้แหละด้วยความเป็น VIP ของ5ที่นั่งตรงนี้เราสามารถนะครับเราสามารถนั่งลงลูกพี่นั่งลงดีๆปรับเบาะเอนไปด้วย ให้มันนั่งสบายๆหน่อยนะ นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเองความเป็น VIP ของคันนี้นะครับข้างหน้า2ข้างหลัง3เอาโต๊ะมาตั้งกลางนะครับคนขับรถขับไปนะเราก็ทานข้าวไปนะฮะนี่คือความ VIP เพราะฉะนั้นเองที่บอกว่ารถตู้คันนี้สุด VIP นะครับม่านรอบคันนะครับเบาะเองเป็น VIP สุดๆไม่พอนะถ้ามันไกลไปก็สามารถ ไหนล่ะเอ๊ะถอยมาอีกได้ไหมนี่ ตัวนี้เขาเอาไว้ล็อกเฉยๆใช่ไหมนี่ถอยมาอีกได้ไหมนี่เห็นมันมีรางบอกลองถอยมาสินะจะให้ไกลกว่านี้อีกนะนั่งลงทีแล้วขยับถอยหลังมานะฮะคันนี้ยังสามารถถอยเบาะได้ไหมอีกนะฮะนะถอยมาได้ไหมครับถอยให้ดูหน่อย ฮะจริงเหรอ ไม่ใช่นะข้างหน้าข้างหน้านี่มันน่าจะมีรางหน้านะพี่เอ๋นะครับ นะมีรางนะสามารถสไลด์เดินหน้าถอยหลังได้นะครับไหนแต่พี่เอ๋ว่าพี่เอ๋ดูให้ครบหมดแล้วว่าสัน อ๋อข้างหน้าไม่มีไม่มีจริงๆด้วย หรือว่าก้านนั้นเป็นก้านยกแล้วเหรอ นะ จริงๆด้วยโอ้ยถ้าเราว่าไปตากเอาไปล็อกยังแบตเตอรี่ล็อกของมันมาดึงถอยหลังมาดิ ฮะได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
โอ้ต้องใส่แห้งน้อยนึงเนาะโอ้ยเฮาแห้งหน่อยเลยบ่ได้เอาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเองเบาะเองเลื่อนเดินหน้าเลื่อนถอยหลังจะใส่ของก็ได้นะครับแต่นั่งให้ไกลๆกันหน่อยก็ไม่ใช่ปัญหานี่คือความเป็น VIP ของรถตู้ TOYOTA COMMUTER เห็นไหม Air Microbus ที่ผมบอกนะฮะเนี่ย ไฟเปิดปิดด้านหน้าหลังได้มีไฟรอบคันเลยนี่คือความหรูหราที่ TOYOTA COMMUTER คันนี้มีให้นะครับกันชนรอบคันนะเมื่อสักครู่อะไรกันชนหน้าแล้วกันชนหลัง ม่านน้องบิ๊กเห็นไหมนี่ม่านรอบคันนะที่บอกว่ามีม่านด้านข้างนะครับม่านด้าน หลังด้วย นะครับเพิ่มความเป็นส่วนตัว นะครับโช้คไฟฟ้ายังสามารถสมบูรณ์ใช้งานได้แล้วจะเอาลงแล้วจะ ปึ๊บนี่นะครับ กันชนรอบคัน มาสรุปราคาว่าราคาคันนี้จะดีแค่ไหนเหมือนที่โฆษณาว่าราคาดีดีแค่ไหนนะครับโอเคมา คันนี้นะครับท่านผู้ชมครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 300,000 กิโลนะไมล์จะเยอะไปนิดหนึ่งเพราะรถคันนี้ปี 2011 ครับท่านผู้ชมครับปี 2011 ก็ 24 ก็ 13 ปีผ่านไปแล้วนะครับ13 ปีผ่านไปนะฮะก็ไมล์อยู่ประมาณปีละ 20,000 กว่ากิโลก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ ถ้าปีละ 20,000 ก็ 260,000 นะครับไมล์อยู่ประมาณ 300,000 กิโลนะครับแต่รถไม่มีอุบัติเหตุนะครับรถ VIP สุดๆนะครับแต่ผู้ใหญ่สามารถใช้เดินทางตลอดนะครับคันนี้นะครับอุปกรณ์ให้มาครบๆทั้งเบาะทั้ง VIP ด้านบนหลังคานะครับเบาะแอร์ไมโครบัสกันชนหน้ารอบคันทีวีนะครับมีให้ครบอย่างนี้ในราคาพิเศษแค่ 400,000 ใช่ไหมเอ๋ 459,000 นะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
459,000 บาทเท่านั้นนะครับไม่ผิดนะต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับถ้าราคาเองอาจจะไม่แม่นเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆและหลายท่านก็ถามว่าอยากได้รถตู้ราคาที่ไม่สูงเพราะที่เรามีรถตู้ส่วนใหญ่ปี 17 ปี 19 นะครับแล้วก็ปี 22 23 ซึ่งราคาส่วนใหญ่มันอยู่ 609,000 702,000 750,000 รวมไปถึง 900,000 นะครับ 900,000 เนาะตัวหน้าใหม่เนาะนะครับและก็ 1,199,000 เรามีทุกกลุ่มทุกราคาแต่ส่วนใหญ่ราคาจะอยู่ประมาณ 700,000 อัพขึ้นไปแต่เรามีคันนี้เข้ามานะครับ 459,000 บาท ดูก่อนเลือกก่อนมีสิทธิ์ก่อนบอกเลยว่าคันนี้สวยมากและด้วยเบาะด้วยการตกแต่งนี้ VIP สุดๆสนใจเป็นเจ้าของโทรคุยกับผม 084-777-6699 นะครับหรือ add ไลน์นะฮะ add ไลน์ได้แล้วนะครับ @ ID นะ @ มงคลคาคุยกับผมได้แน่นอนมีตำหนิตรงไหนมีรายละเอียดยังไงส่งเพิ่มเติมซื้อสดซื้อผ่อนโทรมาคุยกันได้อยู่ที่ไหนทั่วประเทศก็สามารถเป็นเจ้าของส่งรถให้ถึงบ้านทั่วประเทศไทยให้ช่างตรวจดูก่อนให้ศูนย์บริการตรวจดูก่อนดีเหมือนที่ผมว่าไหมดีซื้อครับถ้าไม่ดีนะบอก ปฏิเสธได้เอากลับคืนมาค่าส่งเงินมัดจำเราคืนให้ทุกบาทถ้าไม่ดีนะครับ ไม่ต้องซื้อนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจรถยนต์มือสองมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามนะครับฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกด กระดิ่งไว้มีรถเข้าใหม่ผมจะมารีวิวให้ท่านดูมีรถดีๆรถถูกๆท่านจะเห็นก่อนใครในทุกๆวันฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ โอ๊บเดียบ